อีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนโอปพอกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel เก้าพี่น้อง มื้อนี้มายังมื้อนี้
ส่งของกลับบ้านพี่น้อง ส่งของให้ญาติ
นี่
ของให้ญาติกลับบ้าน
พี่น้องมาหมอซีดมื้อนี้มาส่งของให้ ญาติกลับบ้านเนาะ หรือว่าลุงก็เด้งนี่แหละกลับบ้าน นี่ เดี๋ยวพาเขาไปข้างในพี่น้อง พอติเลย
ไปข้างนอกแล้วไปเข้าใน
ข้างในนี่สอดฟังกันเลย เออ เดี๋ยวจะพาเขาไปข้างในพี่น้องสอดฟังกันเลย นี่เป็นมอสิทธิ์ คนส่งพี่น้อง
สอง
อืม ห่วย
เอาเดี๋ยวบอกเอง
เดี๋ยวเอาจะพาเขาไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เมื่อมื้อนี้แต่ว่ามาฝากของเออ เนาะเฮ้รถรถ รถมา ประมาณนี้เนาะคนมื้อนี้ก็คนกับบ่ค่อยหลายดอก นี่ทางเข้า ทางเข้าเฮาพี่น้อง อือ
ตรวจให้วะ
ตรวจแล้ว มื้อนี้อัดอ่าคลิปยาวๆเลยพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้มากินเนาะมาอัดคลิป ของเฮาก็สิตรวจเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องตรวจ นี่พี่น้อง
กระเป๋า
เครื่องตรวจหมอสิทธิ์ นี่เข้าแล้ว คนเอ่ออยู่หมอสิทธิ์พี่น้อง
หายไม่คน
ประมาณนี้เนาะคนก็
หลายหลาย
คนลายพี่น้องนี่ ก็ คนอยู่เบื้องล่างเฮานี่ <laughs> ผู้จัดการเฮามื้อนี้ มื้อนี้รอกล้องได้พี่น้องให้ผู้จัดการออกแทนอ่า ผู้เจ้าของช่องอัดคลิปมื้อนี้เออเป็นตากล้องให้ผู้จัดการเนาะพี่น้องมื้อนี้ มาส่งของ เอ พาไปพาไปพี่น้อง มื้อนี้อัดคลิปแบบยาวๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นศาลาเนาะศาลา มองล้อรถพี่น้องเออ นี่แค่นี้ แล้วก็จะเป็นศาลาศาลาหยัง
เอ้ยลืมค่ะ
ศาลาห้าสิห้าห้าสิบเก้าบ่
นี่นั่น หาเก้าที่
เป็นจะพาไป ศาลาห้าสิบเก้าพี่น้อง มื้อนี้อาจจะได้เสียงรถอาจจะได้ดังหน่อยหนึงพี่น้องเนาะ นี่ รถทั่วนะ โอ้วันนี้คนหลายเด้ มื้อนี้คนหลายพี่น้องเอ้ย สี่สิบแปดห้าสิบเก้าอยู่ฝั่งนั้น อยู่ฝั่งนั้นห้าสิบเก้า นี่ก็จะเป็นศาลามองล้อรถเนาะ มาขึ้นรถ โอ้มื้อนี้เสียนผู้ใดเดียวมื้อนี้ ต้องรอรถพี่น้อง นั่งรอนี่เงินทางลงมาเนาะ ทางลงมารอ เสียวแล้วบ่ ของนั่งรอรถ เอ ใช่ล่ะ มันสิกลับบ้าน สิบเก้าโอ้โห พี่อยู่ฟังพี่ ห้าสิบเก้า ไปห้าสิบเก้า
ขึ้นรถหรือไม่ได้
ดีห้าสิบเก้า ดีห้าสิบเก้า
มุกดาหาร มุกดาหาร
ใช่จะเพื่อนนะ ไปดีห้าสิบเก้า ศาลาห้าสิบเก้า
เดี๋ยวนะ
โทรหาดิล่ะ
ขึ้นรถ
โทรหาดิล่ะ <laughs> ย่างนะ
นี่ นี่เงิน
นี่นี่ ที่โทรหามาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย มาบ่เห็นคนอันนี้สิสภาคองเมื่อ
ในรถยังมีคนเนี่ย โอ้มันอยู่ในอยู่หัวใจ อ่าบ่ เงินอยู่นี่
เงินนี่บ่
เดี๋ยวจะมาครับ มีเงิน
เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นโอ้
อ่าเฮ้ยมา
โทรหาเพิ่นก่อนโอ้มีเน็ตบ่ โอ้เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่พี่น้อง
เนี่ยเห็นว่าต้องแจ้งหัว เอากันแรงที่เขา